โย่สวัสดีทุกคน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
luckytree
เจอกับเช้งแล้วก็ล็อกแล้วก็แฟนโฟจีไม่อยู่
แล้วก็หมีสองตัวอ้าวตัวนั้นอ้าว
ไปกระโจนอะไรตรงนั้นวะเช้งอย่าเพิ่งนั่งก่อนมีขนมน่ะเด็กๆมันก็เลยนั่งก่อนเออรู้แล้วนั่งก่อนนั่งนี่นั่งของมึงเหรอเออ
<laughs> วันนี้เรามีอะไรมาทำกัน
คือวันเนี้ยมันมีคลิปหนึ่งที่น้องแฟนคลับเราอะแท็ก คือแท็กเราใน TikTok อะ
เออ
มันเป็นคลิปที่เหมือนฝรั่งเขาเอาเยลลี่ gummy อะเยลลี่เยลลี่เยลลี่หมีอย่างเงี้ยไปแช่ในน้ำแล้วประมาณแบบไม่แน่ใจว่าหกหรือสิบสองชั่วโมงหรืออะไรประมาณเนี้ยแต่ที่แน่ๆคือพอแช่แล้วอะมันบวมขยายเป็นเยลลี่ยักษ์เลยเว้ยแล้วแบบเราไม่มั่นใจว่ามันปลอมเปล่าเข้าใจไหม
คือเอาเยลลี่หมีที่เราเคยกินกันนี่แหละเยลลี่หมีเยลลี่โค้กที่เราเคยกินอ่ะ
อืม
ไปแช่ใช่ไหมแช่น้ำธรรมดาใช่ไหมเชง
แช่น้ำธรรมดาแล้วเยลลี่จะบวมแบบเป็นเยลลี่ยักษ์เลยอะ
แล้วเป็นไง เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาพิสูจน์กันแต่ปัญหามีอย่างหนึ่งเหรอ
อะไรวะ
ไม่มีเยลลี่เลยในบ้านตอนเนี้ย
เรามีแต่หมาโง่ๆสองตัวนะครับ
กับขนมหมาที่เป็นที่รักมากรักยิ่งตอนนี้นั่งนั่ง
โอเค งั้นเดี๋ยวขอเวลาเราออกไปซื้อเยลลี่แป๊บหนึ่ง
อ่าใช่ใช่เดี๋ยวไปซื้อเยลลี่แป๊บนึงครับครับครับ
แล้วเดี๋ยวเรากลับมาทำให้ดูโอเคไหม
ได้ได้ครับ
โอเคครับครับมาแล้วครับ
ครับครับมายักษ์กลับมาแล้ว
อันนี้ก็คือ เยลลี่ที่เราได้มา
นี่เป็นเยลลี่ที่น่าจะคุ้นเคยกันมีอะไรบ้าง
มีเยลลี่หมีเยลลี่โค้กแล้วก็เยลลี่หนอนเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะทุกคน
เราจะแบ่งการทดลองเป็นกี่ช่วงดีหรอ
คือในคลิปอะเขามีบางคนก็แช่นานบางคนก็แช่แป๊บเดียวใช่ไหมก็เลยจะแบ่งเป็นหนึ่ง สามชั่วโมงเราได้เตรียมแก้วใส่น้ำไว้แล้ว
สามชั่วโมง แล้วก็อีกเซตหนึ่งคือ
หกชั่วโมง
และอันที่นานสุดเลยคือ
เอาทิ้งไว้ทั้งคืนเลยสิบสองชั่วโมงทีนี้มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือตอนนี้เป็นเวลาประมาณสองทุ่มอ่า
สองทุ่มบวกอีกสามชั่วโมงก็ประมาณห้าทุ่ม
ห้าทุ่มยังโอเคยังพอไหวแต่อันนี้สิหกชั่วโมง ตีสองก็ต้องตื่นลงมาถ่ายให้ดูว่ามันใหญ่ขึ้นจริงไหม
สอง เป็นยังไง ใส่ลงไปตัวละตัวละอันละกันอะ
ก็คือแก้วนึงจะมีทุกอันเลยใช่ไหม
ใช่
อืมโอเค
ให้เขาเน่าเป็นเพื่อนกัน
โอเคเริ่มจากหมีหมีก่อน
หย่อนหมีลงไปตุ้มตุ้มตุ้ม
หมีก่อนอืม
ของจริงไหมของจริงเออโอเค
อืมของจริงของจริงของจริง อืมเอาไปอืมอ่าสีเขียวบ้าง เดี๋ยวใกล้เขียวอ่ะแล้วก็
อ่ะหมีต่อ
หกชั่วโมงอ่ะเอาสีสีส้มสีส้มสีส้ม
หมีเราใส่สองตัวเลยเหรอร้องไม่กินที่เหรอเพราะเดี๋ยวมีหนอนอีกนะ
ก็ได้ก็ได้เอาออกมาไงวะ
เอาตัวละถ้วยดีกว่า
ตัวละถ้วยเหรอ
มือเลยครับ
มือล้างแล้วนะทุกคนล้างแล้วโอเค
อ่าไอหมีเขียวมาใส่อันนี้แทนแล้วกัน
มันลื่นหมีมันลื่นเดี๋ยว
<laughs>
ใจเย็นๆล็อกใจเย็นนะใจเย็นๆค่อยๆล้วง แง่มันจะยากอะไรวะนี่ไงโอเค
อ่ะ โอเคหมีหมีหมีต่อไปโคกโคกโคก
โอเคโค้กโค้กนะอ่ะต่อไปโค้กโค้กหนึ่งอัน
อ่ะ โคกอันนี้ไม่ต้องเลือกสีมีแค่นี้
มันมีสีเดียว
เออโคกและก็โคก
ครับ อืมอันสุดท้าย
อ่ะสุดท้ายอันนี้กินที่สุดละอีหนอนเนี่ย
ที่หนอนกูอันใหญ่เหมือนกันอ่ะ
หนอน
หนอน
หนอนมีสีเดียวปะ
มีหลายสีอยู่นะแต่ก็คล้ายๆกันอ่ะ
แล้วก็หนอน อน
แล้วก็นอนเออเสร็จแล้วทุกคน
แล้วเราก็ไปนอน
เออนอนได้เหมือนกันนะสามชั่วโมงเนี่ย
เราไปนอน
อันนี้อ่ะดูหนังได้เรื่องหนึ่งสองเรื่องอันนี้ต้องตื่นแค่ขี้ตาตื่นมากลางดึกอันนี้ก็วันพรุ่งนี้เลยทุกคน
อืม ใช่ นอนข้ามไปเลย
แล้วเดี๋ยวมาเจอกันว่าทั้งหนอนทั้งโคล่าทั้งหมีเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นแค่ไหน
มันจะขยายขึ้นตามที่เจ๊คนนั้นเขาบอกไหมเราจะมาพิสูจน์ให้แบบเราไม่โกงเราจะไม่ตัดต่อใดๆทั้งนั้นนะทุกคน
ที่ ใช่อืม
ระหว่างนี้ฉันจะไปถ่ายคลิปลงช่องตัวเอง
ไปนี่อันนี้คือขนาดปกติของมันนะทุกคนแล้วเดี๋ยวอันที่เราแช่น้ำเสร็จแล้วอ่ะเราจะมาวางเทียบให้ดูเลยเว้ยว่ามันบวมขึ้นมากแค่ไหนเริ่มจากอันสามชั่วโมงก่อนอ่ะเดี๋ยวสามชั่วโมงหน้าเจอกันนะ
Three hours later.
สามชั่วโมงผ่านไป
อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าแก้วนี้จะเป็นยังไงบ้าง
นี่ ตอนนี้มองจากข้างนอกก็เหมือนสีมันหึ่งๆออกมาปะวะหรือว่ามันเป็นความสะท้อนของแสง
น่าจะสะท้อนนะ
ลองหยิบมาเทียบกับน้องอืม
อุ๊ยโอ้โหเละมากใช่
จริงเหรอหยิบได้ไหมอ่ะ
อาจจะต้องใช้ช้อนทุกคนขอเอาช้อนก่อนนะ
มาช้อนมา
อ่ะได้แล้วหนึ่งได้แล้วหนึ่ง
เฮ้ยมีความยุยยุยน้ำแบบ
โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดุย
ดูจากไซส์ของโค้กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่กว่าเดิมเยอะนะทุกคนนะ
อุ้ย มันมันบานขึ้นเล็กน้อยแต่นี่แค่สามชั่วโมงแต่แบบน้องดูแบบเสียเสียทรงเสียหุ่นเอวคอดไปแล้วอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวซูมให้ดูเดี๋ยวเราเอาออกมาทุกตัวก่อนนะ
หมี
ไม่เหลือความเป็นหมีแล้วอ่ะหรอดูดิ curve ของน้องๆเขาหายไปอ่ะไม่เหมือนอันนี้แล้วอ่ะน้องออกมาได้ไหม
พยายามอยู่
อีหนอนดูเหลวๆอ่ะหนอนดูเมือกๆน้ำท่วมน้ำท่วมถาด
ตอนนี้เป็นปลาไหลละ เฮ้ยไม่เห็นจะขยายใหญ่ขึ้นเลย
อันเนี้ยดูไม่ได้ใหญ่แต่ดูเหมือนละลายอ่ะ
ใช่มันดูละลายมากกว่า
นี่ทุกคนนี่คือ top view ของน้องนี่คือน้องเยลลี่เมื่อผ่านไปสามชั่วโมงนี่คือเยลลี่โค้กนั่นเยลลี่หมีนี่เยลลี่หนอนขนาดเนี่ยเอาจริงๆนะมันดูเล็กลงด้วยซ้ำเหอะมันดูละลายสามชั่วโมงเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ได้บวมบานเหมือนในคลิปนั้นนะมันดูละลายและเหลวลงแล้วน้ำก็สีเปลี่ยนด้วยทุกคนดูดิน้ำสีเป็นสีน้ำตาลเห็นนะคือมองในกล้องอาจจะดูไม่ออกแต่น้ำมันเป็นสีน้ำตาลไปแล้วทุกคนเห็นไหมยังว่าตัวเยลลี่ละลายอยู่ในน้ำก็งงว่าเอ๊ะมันจะบานได้จริงๆหรอ
นั่นดิ
มารอดูกันว่ามันจะบานไหม ถ้ามันไม่บานเนี่ยก็คือ TikTok หลอกดาว เจ๊คนนั้นหลอกดาว
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้หกชั่วโมงกับสิบสองชั่วโมงเนี่ยมันจะต่างจากอันนี้ไหมนะแต่ก็ถ้าคิดจากความเป็นจริงแล้วอะทุกคนมันก็น่าจะละลายมากขึ้น
ใช่ อืมก็ยังมีความหวังอยู่นิดหน่อยตรงที่มันเป็นเจลาตินมันอาจจะบวมนะ
อืมก็ไม่รู้นะเดาไปก็ไม่ถูกงั้นไปรอดูดีกว่าไป
ตีสองแล้ว รอ ตีสองแล้วถึงเวลาดูถ้วยหกชั่วโมง
เพื่อคุณผู้ชมนะครับ
ประเด็นคือ
ประเด็นคือเหมือนมันจะละลายหมดแล้วอะ
นานนี้นี่ให้ดูข้างบนดูดิมันละลายหายไปหมดแล้วอะ
อ่ะเดี๋ยวพยายามหยิบออกมาแล้วกันนะเอาจากโค้กก่อนเลยอืม
ว้าวคู
อืม
อันนี้นี่นี่เอาเอาเข้าหิ้งของมัน
อืมเล็กกว่าเดิมเอาเข้าไปอืม
นั่นหกชั่วโมง
แล้วก็ เยลลี่หมีนะครับ
ยังมีอยู่เหรอเยลลี่หมีนะ
เดี๋ยวนะ ต้นคลิปเนี่ยเขาบอกว่าแช่น้ำแล้วมันจะตัวใหญ่ขึ้นใช่ไหม
ถูก
แต่กูแช่น้ำแล้วมันตัวเล็กลง
ทำไมอะเราติดนะเหรอ
อืม อันนี้เราก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลละเอียดนะเขาก็แค่บอกว่าแช่น้ำ
เขาบอกแค่ว่าแช่ในน้ำใช่ไหมแล้วแบบอ๋อมันจะ osmosis น้ำจะเข้าไปแล้วก็บวมบาน
อือหือทุกคนตักไม่ได้ด้วยหนอนขาด
พยายามกู้ศพหนอนขึ้นมาระหว่างที่เรากู้ศพหนอนเนี่ยเจนก็จะบอกก่อนว่ายังมีข้อสงสัยว่ามันแช่แล้วมันต้องเอาเข้าตู้เย็นด้วยไหม
โอ้ ไม่เป็นไร อย่างน้อยมันไม่ใหญ่ขึ้น มันก็เล็กลง เป็นเศษผง
มันควรจะต้องใหญ่ขึ้นสิเพราะว่าเรา research เราหาข้อมูลว่ามันจะต้องบวมจริงๆเว้ยอันเนี้ยเราประหลาดและทำไมเราทำแล้วมันไม่บวมวะ
ไม่เป็นไร เราไม่เหมือนใคร
ตอน
เราทำแล้วเล็กลง
ตอนแรกอะเราคิดว่าเขาหลอกดาวเราก็เลยหาข้อมูลปรากฏว่าเฮ้ยมันต้องบวมจริงๆแต่ทำไมเราแช่แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยเราจะรอกับสิบสองชั่วโมงอะ
มีคนทำได้ ก็ตั้งไว้ขำๆแล้วกัน ก็คงจะละลายเป็นน้ำแบบน้ำดูดิ เป็นน้ำสีอะไรเห็นไหม
เนี่ยสีอุ๋ยเนี่ย
อ่า
มันมันมันไปแล้วอะเดี๋ยวเราจะลองอีกรอบหนึ่งโดยการลองแช่ตู้เย็นได้หรือว่าน้ำมันร้อนไปว่ามันละลาย
ไม่รู้เหมือนกัน
น้ำที่เรากดมันก็ไม่ร้อนก็อุณหภูมิห้องเนาะ
อืม ตอนนี้รู้แค่อย่างเดียว
ง่วง
กูง่วง
จริงๆอะเราแอบตอนแรกเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราใส่ในถ้วยแคบไปหรือเปล่านี่เรามีทำแบบชามเหมือนเขาเลยไว้ข้างๆซึ่งก็พอๆกันอะน้องก็ละลายหายไปเหมือนกันอะเนี่ย
แต่ก็ไม่น่าแตกต่างนะ อืม อันนี้ก็ประมาณน่ะหลายชั่วโมงแล้ว เกินสามชั่วโมงแล้วเหมือนกัน
เนี่ยน้องเขาก็ละลายกลับมาเป็นอย่างนี้เหมือนกันอะไม่เข้าใจอืมเดี๋ยวเราจะหาข้อมูลเพิ่มอีกนิดหน่อยดูซิว่าเราจะทดลองอีกรอบได้ไหมขอไปนอนกันนะทุกคนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาคิดกันว่าเกิดอีหยังขึ้นอ้าวขาดด้วย
ใช่
นอนขาด
The next day.
ทุกคนตอนนี้เช้าแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ที่แช่ไว้ทั้งคืนเนี่ยข้างในมันเป็นยังไง เห็นซากหนอน อือหือคือ ทุกคนเราไม่สามารถตักเยลลี่อะไรขึ้นมาได้เลยเว้ย เพราะว่ามันละลายหมดแล้วทุกอย่างละลายไปกับน้ำหมดหมดแล้วทุกคนก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะ อาจจะเป็นเพราะว่าห้องที่เราวางแก้วไว้มันอาจจะอุณหภูมิร้อนไปนิดนึงหรือเปล่า เยลลี่ก็เลยละลาย จากที่มันควรจะต้องใหญ่ขึ้นกลายเป็นว่ามันเล็กลง แต่ลัคกี้ทรีทั้งทีทุกคนเราไม่ยอมหรอก เราจะทำเหมือนเดิมไหมแต่คราวนี้เราจะเอาแก้วน้ำไปแช่ในตู้เย็นเว้ย ดูซิว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเหมือนเดิมไหม ไปไปดูกัน
อ่ะในที่สุดหลังจากที่เราทำเละพูดเลยว่าล็อกพอแห้งปุ๊บอะ พอแห้งปุ๊บมันไม่หลุดแล้วอะ
<laughs>
เฮ้ย เบาสิพ่อ กระเด็นคือแบบว่าเมื่อคืนสารภาพตรงๆว่ามันเฟลมันล้มเหลวน้องละลาย
อืม
ทั้งๆที่น้องควรจะบวม
อันนี้คือ original อันนี้คือสามชั่วโมงหกชั่วโมง แล้วก็สิบสองชั่วโมงคือมันละลายไงมัน
มันไม่เหลือแล้วสิบสองชั่วโมงมันไม่มีมันเป็น
สิบสองชั่วโมงมัน มันเป็นน้ำไปแล้ว อย่างที่ร็อคบอกอะทุกคน luckytree ทีเราก็เลยไม่ยอมแพ้เอาอีกรอบหนึ่งโดยครั้งนี้เราเอาไปแช่เย็นมาใช้เวลาประมาณเท่าไหร่วะ
ไม่ได้จับชั่วโมงอะแต่มันเหมือนข้ามคืนอะ
ข้ามคืนเหมือนกันนะ
เอาอย่างเงี้ยลองไปบวกเล่นๆดูเมื่อคืนเนี้ยเรา fail ตอนตีสองเราก็นั่งหาข้อมูลใน Google กันตอนตีสองนั่นแหละว่ามันควรจะบวมไหม
อืม
มันเป็นการอธิบายวิทยาศาสตร์ว่ามันจะต้องบวมเพราะว่าน้ำมัน osmosis เข้าไปในเยลลี่
อืม
แล้วทำไมของเรามันละลายซะล่ะเราก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่มมันมีของบางคนเขาบอกว่าเยลลี่คนละชนิดคนละยี่ห้อกันส่วนผสมไม่เหมือนกันบางยี่ห้อเขาลองแล้วมันก็ละลายตอนแรกเราก็คิดว่าสงสัยยี่ห้อนี้มันละลายแต่เขาบอกว่าให้แนะนำให้ใช้ฮาริโบซึ่งเราก็ใช้ฮาริโบ
อืม ใช่
เราก็เลยงงว่าอ่ะยี่ห้อเดียวกันทำไมของเขาไม่ละลายของเราละลาย
อืม เราก็เลยเอามันไปแช่เย็นใช่ไหมอืม
ใช่เพราะเราคิดว่าสิ่งที่ต่างของเขากับเราคืออากาศบ้านเราเมื่อวานเนี้ยเราตั้งไว้ในห้องนี้โดยที่เราไม่ได้เปิดแอร์ไง
อืมใช่
มันอาจจะร้อนหรือเปล่าเราก็เลยไปแช่ตู้เย็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
อืม
เพราะเราคิดว่าสิ่งที่ต่างของเขากับเราคืออากาศบ้านเรา เมื่อวานเนี้ยเราตั้งไว้ในห้องนี้โดยที่เราไม่ได้เปิดแอร์ไง อาจจะร้อนหรือเปล่า เราก็เลยไปแช่ตู้เย็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ถือว่าประสบความสำเร็จมากเพราะว่าน้องบวมอย่างเห็นได้ชัดแต่เดี๋ยวฉันจะหยิบความบวมของน้องมาให้ดู
ทีละหนึ่งอันเลย
ทีละหนึ่งอันอันที่แช่นานที่สุดอะคืออีหมีแช่ก่อนเดี๋ยวฉันจะเอาน้องออกมาโอ้โหน้อง
เออ อ่ะเมื่อกี้บอกก่อนว่ารวมๆแล้วแช่ไปเกินสิบสองชั่วโมงแล้วทุกคน
น่าจะเกินสิบสองชั่วโมงเพราะว่าเราหลับไปตื่นหนึ่งอะ
อืม อืม
นี่นี่คือหมี
อุ้ย
นี่คือหมีของเราเว้ยเดี๋ยวไปเทียบไซส์ให้ดู
เฮ้ย อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเทียบไซส์เทียบไซส์
อุ้ยตาย
อุ้ยตายตายตาย
หมีดิ้นนี่หมีเอาของ
นี่
actual size มาให้ดูแล้วกันอะ
อ่ะมาวางใกล้ๆกันอ่ะ เฮ้ยเป็นลูกพี่หมีทันทีเลยทุกคน
พี่หมีบ้านหมีเดอะฮักอันนี้ยังไม่โกรธนี่ยังไม่โกรธนี่โกรธแล้ว
เออ
ต่อไปโค้กสองอันเนี้ยอาจจะนานน้อยกว่าอาจจะประมาณสิบสองชั่วโมงหรือน้อยกว่าเพราะว่าเราเพิ่งแบบอันเราแช่หมีเสร็จปุ๊บเราก็ไปอาบน้ำแล้วก็กลับมาแช่ที่เหลือมันก็เลยอาจจะไม่ไม่ครบเวลานะทุกคน
อืม ใช่ อันนี้เยลลี่โค้ก
เฮ้ยแต่มันยังบวมได้กว่านี้อีกนะถ้าจะแช่เพิ่มอ่ะทุกคนถ้าแช่เพิ่มนะมันบวมได้มากกว่านี้อีกนะ
หูแล้วดูอันอ่ะนี่ original ทุกคนนะ
อ่ะลองมาเทียบ เฮ้ยเท่าตัวเฮ้ยนี่มันเกินเท่าตัวแล้วเนี่ย
เป็นแบบ เป็นลูกพี่โค้กเหมือนกันอันนี้ดูดิสุดยอด
นี่มันหนึ่งเท่านิดๆเลยนะ
อ่ะอันสุดท้ายหนอนจะเขียว
อันสุดท้ายหนอนหนอนที่เอาพูดตรงๆมันมันใหญ่มากอะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่จริงบวม
เฮ้ยสีเดียวกันเลยอะโดยบังเอิญว่ะ
เต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เว้ย หนอนอย่าขาดนะลูกวิเกือบขาด
หนอนดิ้นหนอนดิ้น ตื่นเต้นทุกคนมันใหญ่มากเท่านิ้วเช้งอ่ะดูดิเท่านิ้วเท่านิ้ว as big as a นิ้วดูดิเอาวาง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 
นี่เราจะวางให้ดูโหล้นถาดแล้วมันอะ
โอ้โห โอ้โห
ปิงวะเนี่ย
กลายเป็นปลิงดูความยาวดิอ่ะไปเทียบไปเทียบไปเทียบไม่เป็นไร
แต่มันโค้งอะเราเราพยายามจับให้มันตรงอ่ะโค้งโค้งก็โค้งโค้ง
ไม่เป็นไรอ่ะ โค้งตามโค้งเหมือนกันอ่ะเป็นยิ้มยิ้มไป
สีเดียวกันด้วยเอาดิ
ตัวบิ๊กอะแล้วมึงอะไรเนี่ยไอ้นี่ไอ้นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่ แล้วละลายติดโต๊ะไปแล้วด้วย
ทุกคนมันใหญ่มากดูดิ
ถือว่าก็สำเร็จมันไม่ใช่การหลอกจริงๆนะตอนแรกเราคิดว่ามันหลอกเว้ย่
ใช
เราก็เลยไปหาข้อมูลมาปรากฏเฮ้ยมันไม่หลอกมันเป็นวิทยาศาสตร์มันเป็น osmosis นะคะแปลว่าครั้งแรกคือเราผิดพลาดเราควบคุมอะไรบางอย่าง
เออ
fail ไปนิดนึง
ใช่
สรุปก็คือมันใหญ่ขึ้นจริงๆอะ
อ่ะแล้วก็ เราจะยังปิดคลิปนี้ไปไม่ได้ถ้าเรายังไม่ได้ชิมผลงานของเรานะครับผมอ่ะ
ไว้ไหล ต้องกินจริงเหรอยกไม่ได้มันไหล
คือเราอยากรู้เหมือนกันว่าพอมันบวมแล้วว่ารสชาติมันจะยังเหมือนเดิมไหมใช่ไหม
Lady first เช้งเลือกก่อนได้ปะ
ก็ต้องได้แหละ
เฮ้ เช้งเช้งเลือกโค้กแล้วกัน
ทำไมเป็นเรื่องอันที่ดูอันตรายน้อยสุดเลย
เช้งเอาโค้กให้เอาโค้กอะล็อกใจป่ะถ้าล็อกใจเราต้องกินหนอน
อี
มาดูกันว่ามันจะต่างจากเยลลี่ปกติไหมเยลลี่ที่บวมน้ำไปแล้วพร้อมไหมล็อก
อี พอพอ
หนึ่ง ยังไม่ทันกินเลยหรอ น้องขาดอะ
อ่ะ
หนึ่งสอง อี ความรู้สึกกันประหลาดแล้วเหรอ รสชาติมันยังเป็นเยลลี่อยู่นะแต่สัมผัสมันประหลาดมากเลย
ไม่แย่นะ
มันเหลวๆอะ
อืมก็ไม่แย่นะอ๋อมันเหมือนเยลลี่ที่ข้างนอกเป็นวุ้นเว้ย
ข้างนอกมันวุ้นเหลวๆแต่ข้างในเป็นเยลลี่อยู่ถ้าอย่างนั้นแปลว่าถ้าเราแช่ไปนานมากๆความเป็นวุ้นก็จะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆดีไม่ดีถ้าแช่ทิ้งไว้สักสองสามวันมันกลายเป็นวุ้นทั้งอัน
อืม อันเท่าบ้าน เป็นวุ้นบ้านโค้ก
อยากดูปะถ้าอยากดูช่วยกันกดไลค์กดแชร์เยอะๆเราจะลองแช่ไปให้ถึงที่สุดเลยดูซิว่าแช่แม่งประมาณ สองสาม วันเอาให้ถึงที่สุดเลยมันจะกลายเป็นอันใหญ่ขนาดไหน
อืม มันจะใหญ่ขึ้นแค่ไหน
ถ้าในเมื่อสิบกว่าชั่วโมงอันขนาดนี้
อืม
ถ้าแช่แบบจนมันกลายเป็นวุ้นทั้งอันเนี่ย
อืม
จะขนาดไหนเพราะอันเนี้ยข้างในมันยังเป็นเยลลี่อยู่มันยัง
ใช่ยังขยายได้อีกนิดนึงนะ
มัน ใช่มันยังบานไม่เต็มที่
หลายๆทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดเยลลี่
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยแล้วก็ใครมีเยลลี่หมีใครมีเยลลี่โค้กก็ไปทำตามกันได้นะง่ายๆเอาแช่
เอายี่ห้อยี่ห้อฮาริโบนะ
ฮาริโบเอาแช่น้ำแต่ว่าเอาเข้าตู้เย็นนะเพื่อความชัวร์เพราะว่าเราเอาไว้ในห้องอ่าอุณหภูมิห้องแล้วมันละลายจะไปกินทำไมเรา
เออ หมีประหลาดมากเลยอ่ะ
เออ ไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายวิหิว
หมีแหลกคามือ นี่คือจริงๆมันก็ตอนจับอ่ะมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เหมือนกันนะดูดิ
ไม่โอเคเลยอ่ะ
ตอนจับมันไม่ค่อยโอเคเว้ยมันมันมันลุยลุยยุยยุยดูดิฮะ
เฮ้ย
ฮะหนอนเอเลี่ยนเหรอ
เออ
เอ๊ะ
เฮ้ยไม่เอาแล้วไปดีกว่า
อีอาอูอิว